สวัสดีค่ะ หนูนางสาวธิดารัตน์ คล้ายสุวรรณ
หนูนางสาวธนาพร พิรัตน์
และหนูนางสาววรรณา จุลลางกูล นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 จังหวัดกระบี่
ซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนกินอยู่ประจำ โดยทางโรงเรียนจะจัดหาอาหารให้นักเรียนรับประทานทุกมื้อ จึงทำให้มีข้าวติดก้นหม้อหรือข้าวดังที่คนใต้รู้จักกันดีเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก
พวกเราจึงเกิดไอเดียในการนำข้าวดังที่เหลือทิ้งจากโรงครัว มาสร้างเป็นข้าวดังช็อคโกบอล เพื่อลดขยะและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด ตามแนวนโยบาย BCG และเป็นแนวทางในการสร้างรายได้ และนำไปประกอบอาชีพในอนาคต
ข้าวดังช็อกโกบอลของพวกเรามีจุดเด่นคือเราใช้ข้าวดังจากข้าวที่มีคุณภาพทำให้มีกลิ่นหอมและเนื้อสัมผัสเฉพาะตัว ไม่ใส่สารกันบูดทำให้ปลอดภัยกับผู้บริโภคค่ะ วัตถุดิบในการทำข้าวดังของพวกเราคือ ข้าวดังจากโรงครัว โกโก้ ดาร์กช็อกโกแลต และนมข้นค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. กะละมัง 2. ถาด 3. เครื่องปั่น 4. ไม้พาย 5. ทัพพี 6. กระทะ 7. ตะหลิว 8. ตะแกรงทอด 9. เตาแก๊ส 10. ถ้วยตวง และ 11. ตาชั่ง วิธีการทำข้าวดังช็อกโกบอล ขั้นตอนที่ 1 นำข้าวที่ติดก้นหม้อในโรงครัวของโรงเรียนมาใส่ภาชนะตากแดด แล้วคลุมด้วยผ้าขาวบาง ทิ้งไว้ 6 ชั่วโมง เพื่อหาค่าความชื้นที่หายไป และเพื่อทำให้ข้าวดังมีความกรอบมากขึ้น ขั้นตอนที่ 2 นำข้าวดังที่ตากแดดเรียบร้อยแล้ว และเลือกชิ้นส่วนนำไปทอดด้วยไฟกลางให้ฟูกรอบเหลือง หลังจากนั้นสะเด็ดน้ำมัน ทิ้งไว้ 10 นาที ขั้นตอนที่ 3 นำข้าวดังที่ทอดเสร็จแล้วมาปั่นและเทใส่ภาชนะ ขั้นตอนที่ 4 นำดาร์กช็อกโกแลต 100 กรัม มาตุ๋นที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส เวลา 15 นาที และพักไว้ให้อุณหภูมิลดลง ขั้นตอนที่ 5 นำข้าวดังที่ปั่นไว้แล้วผสมกับดาร์กช็อกโกแลต 100 กรัม ผงโกโก้ 25 กรัม และนมข้นหวาน 50 กรัม ให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 6 เมื่อเข้ากันแล้วนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ ก้อนละ 20 กรัม หลังจากนั้นนำไปแช่เย็นที่อุณหภูมิ 2-5 องศาเซลเซียส เวลา 20 นาที ขั้นตอนที่ 7 เมื่อครบเวลาแล้วนำออกมาเคลือบด้วยดาร์กช็อกโกแลตและนำไปแช่เย็นเวลา 20 นาที ขั้นตอนที่ 8 เมื่อแช่เย็นเสร็จแล้วนำมาบรรจุภัณฑ์พร้อมจำหน่าย